ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปบางแสนแล้วก็เป็นการออกต่างจังหวัดครั้งแรกของบอสหลังจากโควิดแก
ใช่
นานมากตั้งแต่
เฮ้ย
นานมาก
เดือนอะไรนะ
ตั้งแต่กุมภาเลยอะ
กุมภาจ้ะ
ตั้งแต่ไปเชียงใหม่นั้นกุมภา
โอ้นานนะ นานนะนานนะนานนะ
นี่คือแบบก้าวย่างออกจากกรุงเทพเนี่ยครั้งแรก
เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
จริงจริง
จริงเหรอ
จริง
ใครเขาจะไปติดหรูอย่างแก
มากมากสุดก็คือขับขับขับรถไปนนทบุรีส่งของ
เฮ้
เนี่ยนี่คือมากสุดทำงานด้วยนะ
ย นี่น้องตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
เนี่ยตื่นเต้นเลยกับการไปบางแสน
จริงวะเนี่ย
จริง
ใช่
อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปอ่ะใกล้
ไม่มีไม่มีไม่มี อยุธยาใกล้เหรอ
ๆใกล้เนี่ยจะไปทุกวัน
อ๋อ
<laughs> ไปทุกวัน
เหรอ
ทำงานจ้ะ ทำงาน
ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยบ้านที่ทำที่แบบที่ร้านอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ก็เวลาที่เขานัดกันก็คือเวลาสิบโมงเช้าที่ริมชายหาดบางแสนเพื่อจะไปร่วมทำกิจกรรมกันนะคะซึ่งตอนนี้
อืม
บ่ายสามโมง
บ่ายสาม
สามโมงแล้ว
อ้าวเขาไปทำอะไรกันในสิบโมงอ่ะ
ยังไม่ถึงไม่กลับบางนาเลย
เขาไปทำ เขาไปทำอะไรกันบ่ายสาม
เอาเป็นว่าเพิ่งออกดีกว่าเอาเป็นว่าเพิ่งออก
ฮะ
เขาไปทำอะไรกันบ่ายสาม
บ่ายสาม
เอ้ยไม่ใช่เขาไปทำอะไรกันสิบโมง
เขาไปเล่นกิจกรรมชายหาดกันไง
โอ้ย
สิบโมงเที่ยงเที่ยง
ร้อนตายห่าแล้วไปทำอะไรกันได้เธอ ไม่ใช่เด็กกันแล้วอ่ะฉันงงไปหมดนะ
แย่
ไม่วันนี้เขาดูพยากรณ์มาแล้วมันครึ้มๆ
เออแต่ว่ามันเคิม
ใช่แดดมันไม่ร้อน
ใช่ได้ใช่ได้
เดี๋ยวไปกินแล้วก็กลับ
กินกินหกโมงเย็นได้อยู่ได้อยู่
เอาน่า แค่ไปกินเอ่อของทะเลต่างจังหวัดก็ฟินละ เวลานี้
เฮ้ยอันนี้มันขึ้นหรือว่ามันมันยูเทิร์นเธอ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้น
ขึ้น
ชัวร์
ขึ้นครับพี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นบอสมาบ่อยพี่
โอเค
ขึ้นปุ๊บเลี้ยวแฟ
ยูเทิร์น
บ
<laughs> นั่นไง
ยูเทิร์นก็เลีย
กูกลับไปกินซาลาเปาต่อเลยนะเว้ยบอกเลย
แล้วกูก็เสือกมั่นใจด้วยนะกูมาบ่อย ไม่เพราะว่าโบสถ์มาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือว่าจะเบี่ยงซ้ายออกไปทางนั้น
มันเขาคงจะจริงเพราะอะไรไหมเธอเพราะฉันเล็งจะขึ้นนี่นะสุดท้ายฉันเลยเลยแล้วเลยอีกเลยแล้วเลยอีกเราไม่ได้ขึ้นสักทีอ่ะ
เออ
นี่
สุดท้าย
นั่นแหละ
คือครั้งแรกเหมือนกันเหรอคะ
ไม่ใช่คือคือแบบสุดท้าย
ไม่ได้มาบ่อย
สุดท้ายแบบ ครึ่งทางไปแล้วอ่ะ
ไม่ขึ้นก็ ครึ่งทางไว้ขึ้นไม่คุ้ม
เออขึ้นไม่คุ้ม
อ่า
อ๋อเออมันขึ้นจริงด้วย
ขึ้นถูกขึ้น
เราจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีถึงบางแสนนะคะ
นะถูกต้องนะพร้อมแล้วยังอาจจะ take off แล้ว
โอ้โห
คนบางคนอยากปลูกต้นไม้บางคนอยากขายต้นไม้ไม่ไม่เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดแบบอยากเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าอยากขายมันจะมันจะเครียดมันจะเป็นอีกแบบ
อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น งานประจำตกลงดีไหม
ดี
ทำไมอ่ะ
ก็มือก็มือขึ้นกล้องนะ
เพราะว่ากล้องขึ้นแล้วเหรอ
กล้องขึ้นแล้ว
อ๋อ ต้องเปิดแมปก็เถอะไปบางแสนเนี่ย
ไม่เป็นไรเธอก็บอกฉันแล้วกัน
ไม่งั้นเธอต้องเปิด
เออ
อ่ามันคำตอบเดียวกันไหมมันคือคำตอบเดียวกันไหมแก
อ่า
อันเดียวกันแหละ
แก
อะไร
ฉันอยากไปเที่ยวเนี้ยฉันอยากไปเมืองลาว ในส่วนที่มันไม่ใช่เวียงจันทร์คือแบบที่มันข้ามจากนครพนมข้ามไปอ่ะฉันไม่รู้จังหวัดอะไร อะไรนะ
นครพนมอ๋อ
เอออยากไปเที่ยวคือเราไป
จำปาสักปะ
อะไรทุกเครื่องนั้นน่ะ
ลาวใต้ไง
อู้อยากไปอ่ะ
ที่ไปน้ำตกหลีผีเลยนะปะ
อยากไปอ่ะ
ทำไมอยากไปอะคะ
เอาก็ไม่เคยไปเนาะ จริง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 อยากไปอ่ะเดี๋ยว
พาพาไปดิ
ต้องปีหน้าเพราะว่า
ใช่ต้องให้โควิดมันนั่นก่อน
หนึ่งโควิดแล้วก็ต้องลดผ่อนหมดด้วย
อะไรวะ
เอ้าทำไมเพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะอ่ะ
เพราะว่ารถมันเขาเรียกอะไรวะ มันจะต้องถือเล่มไปนะ
ไม่เขาไปเช่าเอาหรือเปล่า
อ๋อจะขับข้ามไปเหรอ
ถ้าขับข้ามไปอ่ะคือรถต้องไม่ติดงวดนะ
เอาเหรอ
เออ
เช่าเอาดิ
อ๋อเขากลัวไปขายเหรอ
เออกูไปนี่เรื่องจริง
เอาก็ผ่อนเสร็จก็เขาไปขาย
อ่ะแล้วถ้าติด แล้วถ้าเราไปติดเล่มเราไปขายทั้งเล่มเลย
ไม่ง่ายกว่าเหรอ
ก็เลยไปขายตรงนู้นทำไมใช่ไหม
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ถูกไหมล่ะก็กลัวรถโดนขโมยหรืออะไรน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็คือจะต้องไม่ไม่ใช่รีไฟแนนซ์
อ๋อเออ อ๋อขโมยมาอย่างนี้ติดไฟแนนซ์ส่วนใหญ่
เออต้องไม่รีไฟแนนซ์
อ๋อ
เออ
ก็เดี๋ยวพอแกผ่อนเสร็จแกก็ไปรีไฟแนนซ์อีกแล้วเมื่อไหร่แกจะได้ไป
ค่ะขอบคุณมาก
เอาอะไรนี่ แกชุมชน
ไอเดียเรียกเมือง
แต่เดี๋ยวแต่รถ
เอองั้นเราปิดปิดโปรแกรมของมันไปก่อนเลยเลยกัน
ฮะ
ปิดโปรแกรมที่มันจะไปอ่ะ
เฮ้ย
เพราะมันรอรถผ่อนหมด
ไม่แล้วแบบมันก็
ก็หลังสิงหามึง
รถ อีกปีนึง
เจ็ดศูนย์นะเหรอ
เฮ้ยไม่แล้วจะก็คิดว่าคือรถเขาฝั่งเขาขับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไปก่อนเราค่อยกลับมารีไฟแนนซ์ก็ได้
เออเออ ค่ะ แต่สิ่งที่แน่เลยนะที่ไปเนี่ยคือต้องแบบ ต้องแบบเตรียมรถดีๆอ่ะ
เอาพี่ไม่เอาเข้า
ใช่ดิมึงจะเอากูไปดับที่แบบหนองคงหนองคายอย่างงี้ได้แล้วนะ
เออไม่ได้นะ ไม่ได้นะฮะ
ตอนนั้นมันก็ไม่ถ่ายเอาไว้
เออไม่ได้
นี่
ไม่
ถ่าย
มีเพื่อนมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนพอรถตัวเอง
เห็น
สติสตังค์ เลย อย่างนี้ตลอดเวลาจะเย็นๆสิเย็นๆมึงค่อยๆคิด
อะไร อะไร อะ
แล้วก็มีคนหรือเกียร์น้ำมันเกียร์เปลี่ยนเลยฉันต้องการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบนี้ฉันต้องการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบนี้มึงใจเย็นๆเผื่อเป็นหัวเทียนไม่ก็น้ำมันเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันเกียร์ก่อน ศูนย์ศูนย์อยู่ไหน
อ่านอะไร
อ่านอะไรเนี่ยจะมาอ่านอะไร นะ
ก็
มาม่ามาม่า
มีคนโพสต์ว่าฟินสุดๆกับการกินก๋วยเตี๋ยวแทบจะกลางสี่แยกเลย อยู่กับอ้ายบ่ได้รู้ราน้องสีทนได้บ่ <laughs> พุ่นนะ
อะไรของมึง
พุ่นนะ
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 พุ่นนะแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะไอ้บอลบอลลองเดาดิ นั่นแหละประมาณนี้ป่ะ อารมณ์แบบเป็นประโยคแบบติดปากป่ะ
อื ม
รู้ไม่รู้รู้บอกว่า
แล้วบอสดิ ไปทางนู้นนะ
รู้
พูดยาก
เงี้ยเหรอ
รู้
มากเลยอ่ะ
รู้ไม่รู้ เหมือนรู้ไหม
นะ
รู้ไหม
มึงอะรู้หรือไม่
ไม่รู้ไหม
อ่ะไม่ไม่ไม่บอสคิดว่าอะไร
คิดว่า คิดว่าแบบ เหมือนน่าจะแบบประมาณว่ารู้อ่ะ รู้ไหมว่าแบบกินเนี่ยประมาณแบบนี้
อยู่กับไอ้บ่ได้หลุหลานะรู้ไหมประมาณนี้
เออประมาณนี้รู้รู้
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ มันประมาณว่าเหมือน <laughs> พูดยากอ่ะอุ้ยแปลยากมากเลยนะเนี่ย
เอาเหรอ
เออแปลยากมากไม่รู้จะแปลไทยเป็นไทยยังไง
เอ้า มันเป็นสแลงหรือไง
มันกึ่งกึ่งแสลง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เออจริงๆคล้ายๆเหมือนบอสบอกว่ารู้ไหมมันก็ไม่แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าให้เขาอ่ะรู้ไหมแต่ว่า
เออ
พูดในอาการประมาณว่า
คุณนะนั่นคือนะนะ
นะอะไรนะ
เขาเพิ่งตื่นเขาเพิ่งตื่นมึงอย่าไปถือเขา
เขาละเมอเหรอเธอ
คุณนะนี่คือแบบอิ่มอิ่มแล้วนะอะไรอย่าง
เขาละเมอเหรอ
อิ่มแล้วนะ
งี้ป่ะ
อ๋อ
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณว่าคือพูดในเชิงอารมณ์ประมาณ ให้ดูเวอร์เล็กๆอ่ะ เธอเธอ
ให้ดูเวอร์เล็ก
หมายถึงว่าเราอ่ะจะสื่อ
มึงอะไม่ดูเวอร์เล็กหรอก
เราเราจะสื่อว่าตัวเราพูดเหมือนเวอร์เวอร์นิดนึงอะไรเงี้ยพูดพูดหมายถึงพูดเกินจริงไปนิดนึง อารมณ์ประมาณนั้น
ประมาณว่าไปนั่นประมาณนี้
ว่าไปนั่นเฮ้ยโทษโทษโทษ
ถูก ถูกไหมคะ
ว่าไปนั่น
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 ๆอ๋
ก็ใช่อยู่แล้วว่ามัน
อ่า
อ
ไม่ใช่เรื่องจริงไง
<laughs>
คนหนึ่งมึงน้ำหน้าอีกมึงอะเหรอ
คือคือ
อยู่กับไอ้แบบได้หรูหราแต่ฟูดคอยังไม่ได้เลย
ขณะที่พิมพ์ไปก็มีความรู้สึกว่า
ขณะที่เขาแบบว่ามีความไปหันไปเหน็บเพื่อนบอสกับเจเขาจะรู้ความรู้สึกนี้ด้วยนู่นมันแดกไก่มาละมาม่าอยู่ข้างทาง มึงเนี่ยมึงคนเดียวที่ไม่ค่อยกิน
ขณะที่พิมพ์ไปแล้วก็รู้สึกว่า เออโลกออนไลน์น่ะเนาะ
มันคือโลกมายาอีกโลกหนึ่ง
ความจริงอยู่ตรงไหนวะ
ตั้งได้ตั้งได้
โอ้ยตายละ
ไม่มีความ
ไม่แต่เราก็รู้สึกอย่างนี้จริง
แต่ไม่ค่อยได้กินบ่อยใช่ไหม ร้านนั้นอ่ะ
ไม่ค่อยได้กินบ่อยมันไม่ได้อยู่แถวบ้าน
อืม
เออ
แต่กลางแยกจริงปะวะ
กลางแยกจริงๆ
เหรอ
อืม
กลางแยกจริงๆแต่มันไม่ได้แยกแบบไฟแดงขนาดนั้นแต่มันแยกในซอยอีกทีนึง
อ๋
อื
มันเป็นสี่แยก
อ
ม
ในซอยอีกที
หกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายถนนมิตรสัมพันธ์
อืมใกล้ถึงแล้ว
แกลงไปอีกตรงนั้นตรงนั้นถึงจะถ่ายรูปสวย
อะไรนะ
แกลงไปตรงนั้น ความที่โลนมานะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ทะเลจะจุดคนชั่ว บางแสนค่ะ
บางแสน น้ำแรงมากอ่ะ
แค่ลองดูแบบว่าดูดีๆเนาะสมมติถ้าใครเผลอลงลื่นแล้วดูดไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่มันแรงมากเลยนะ
แกก็ลองดูก่อนแกเอาชีวิตรอดได้ไหม
เนาะ
เนี่ยพี่ไปนั่งไปนั่งตรงชิงช้าตรงนั้น
บอกเหรอเนี่ย
เขามีชิงช้าให้
มีชิงช้าให้ ไม่ต้องไกวเองเดี๋ยวขึ้นไกวให้
ตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้ก็คือ I believe I can.
อยากได้คอนเทนต์ โดนดูดลงไปอยากได้คอนเทนต์ เออ เออ โอ้โห แรงชิบหายโคตรแรงเลยนี่คือฟ้าพิโรธฟ้าพิโรธ
ปกติปกติคนอื่นลงไปอะค่ะ ก็จะไม่ดูรุนแรงค่ะ
ใช่
ทะเลจะดุดคนชั่ว
นี่คือลงไปนะอ้าวเราจะได้ต้องมาต้องมันต้องยี้มันถึงจะมาถึง
เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกไหม
เอาอีกใช่ไหม
ถ้าพี่เอ็มถ้าพี่เอ็มไปยืนอะทะเลจะสงบ ลงนี้ลง
ไม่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 
แมวอย่าอย่าเอาคน
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์อะเราต้องพิสูจน์
แกลงไปทีดูซิว่าคลื่นจะพยายามฟาดแกลงไปหรือเปล่า
ว่าคุณลงแน่เลย
นี่มันลื่นแน่ดูดูดู
ลื่นนะเธอ
มันลื่นมันลื่นนะมันลื่นนะไม่ใช่ไม่ลื่นนะอันตราย
เราไปเถอะเราไปเถอะ
ไป
มันรู้สึกมันแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เออมันแรงมันแรง ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายในร้านอาหาร
ถ้าเกิดเราอยู่ชิงช้าตรงนั้นเราจะเอาชีวิตรอดได้ปะ
ได้เดี๋ยวก็ขึ้นไปยืนโหนตรงนั้นมันไกวเองโดยไม่ต้องแบบมีคนไกว
แกแกขึ้นไปยืนบนนั้นดีกว่าโทน
ไม่ใช่แหละ
เราก็ดูความแข็งแรงของร่างกายว่าเฮ้ยโทนเอาเอาอยู่หรือเปล่า
มาจากบนชิงช้านะ
แต่ตรงนั้นอะตรงนั้นมีชิงช้าอีกอันนึง
มันก็
ตรงทุ่นสีน้ำเงินอะตรงสีน้ำเงินตรงนั้นอะโทนเอาชิงช้าตรงนั้น
ใช่เหรอ
อ้าวแล้วทำไมฉันบอก
มันมันไม่น่าจะใช่ชิงช้านะมันน่าจะเป็นแบบวัดทุ่นอะไรหรือเปล่า
ใช่เหรอ
โหน่ากลัวมากเลยดูดิ
ดูดิ
ไม่ได้
เหมือนมันมีพลังงานบางอย่างเลย
ไปเถอะไปเถอะ
ป่าป่าป่าเข้าไป
แล้วพี่หายแพ้เหรอ
เต็มที่เลยอะ
เต็มที่คืออัดอัดป้องกันเต็มที่เลยฮะ
ฮะ
นี่ตอนนี้ไม่ได้โดนนะครับตอนนี้ จริงๆผมไม่จะมองมันแบบจมูกนะเฮ้ยอย่างนี้เลยจริง
ป่าป่าจะบอกว่าอัดอยู่
เหรอเล่าให้ฟังเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้ด้วย
เป็นยังไงอ่ะเล่าให้ฟังบ้าง
สู้โชว์เลยสู้โชว์
ไม่เป็น
แต่ว่ามันฟีดแบบมันฟีดสั้นไงคือมันได้ไม่กินไม่นานการเก็บมันจะลำบากกว่าอาหารเม็ด
มันเป็นไข่ปลากินได้เลย
บริหารดีๆอ่ะซื้อแล้วเก็บ
ลองชิมไหม
เดี๋ยวชิมอยากชิมเหมือนกัน มีแฮงคือเข้าใจว่ามีแรง
ไม่ใช่
เฮ้ยเราก็คิดว่ามีแรงมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ คือมันอะมีแห้งมันคือมันมันอะมึงเอาต่อไปมึงเอาต่ออะไรเงี้ย จริงๆ
เรียบร้อย เสร็จเสร็จภารกิจจบไปจ่ายเงินเมื่อกี้ค่าจอด
จับมือ
ฮะ
ค่าจอดร้อยหนึ่งค่ะ
ค่าจอดร้อยหนึ่ง
เก๋ๆเพราะว่าเขาคิดตามฐานะหน้าตาทางสังคมแค่นั้นเอง
อืม
ดูรวยก็เก็บ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงเมื่อกี้เขาจะเก็บร้อยห้าสิบเขาดูอ่ะ
เขาดูจน
เขาดูจนมากกว่าเขาเลยลดให้ดูน้องไม่มี
เขาเลยลดเหลือห้าสิบบาท
จริงแค่ต่อได้
หน้าตาแบบ หน้าตาแบบค่าก๋วยเตี๋ยวหนูนะคะพี่
พี่ขอขออีกห้าสิบบาทเดี๋ยวเอาขึ้นทางด่วน แล้วจบไปนะครับวันนี้เรียบร้อย
อ่าใช่
เรากำลังจะกลับ
ใช่
นะก็มาไม่มีอะไรละ
เจอกันในคลิปหน้าจ้า
จบ